โปรโมชั่นปักหมุดทุเรียนสายพันธุ์แท้ตรงปกทุกสายพันธุ์ เมื่อสั่งซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนลงกล่องครบจำนวน 3 ต้น แถม 1 ต้นจัดส่งฟรีทั่วประเทศ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับภายในกล่อง คู่มือคำแนะนำการปลูก วิธีใส่ปุ๋ยและสูตรยาพ่น คำแนะนำดูแลต้นทุเรียนเมื่อยังไม่ปลูก วิธีการปลูกต้นทุเรียน วิธีการรดน้ำทุเรียนปลูกใหม่ สนใจสั่งซื้อลงกล่องได้ 3 ช่องทาง ช่องทางสั่งซื้อที่ 1 Line ID @กิ่งพันธุ์ทุเรียน ช่องทางสั่งซื้อที่ 2 โทรสั่งซื้อกับเบอร์แอดมิน 0636574901 แอดมินจอน 0636587602 แอดมินใหม่ หมายเหตุสำคัญ ต้นแถมคิดค่าแพ็ค 50 บาท โปรโมชั่นนี้จะไม่ร่วมรายการกับโปรโมชั่นอื่นที่จัดไว้แล้ว จัดส่งไปรษณีย์ไทย ประบางเขตพื้นที่จัดส่งอาจให้ลูกค้าไปรับสินค้าเองที่ไปรษณีย์ไทยใกล้บ้าน มีบริการเก็บปลายทางค่าธรรมเนียมปลายทางเพิ่ม 100 ต่อ 1 กล่อง เท่านั้น หากสินค้าหักเสียหายจากการขนส่งเคลมฟรีกรณีการรับเคลมสินค้าเมื่อเซ็นรับสินค้าเรียบร้อยแล้ว ให้ถ่ายวิดีโอตอนเปิดกล่องและแจ้งกับทางร้านได้ทันที ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ ที่ตั้งสวน ซอยสมประสงค์ตแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี สวนเปิดทุกวันเวลา 08:00 ถึง 17.00 นาฬิกา รู้จักเรามากขึ้นในเว็บไซต์พันทุเรียน .thai